่าสาธุชนพุทธบ,บริษัททั้งหลายตอนที่แล้วเป็นการตายตอนที่สี่ตอนนี้ก็ว่าการตายตอนที่5จะรูมว่าการบันทึกวันนี้ก็ยังเป็นวันที่24กรกฎาคม2527ทบทวนกันไว้จะได้ทราบว่าบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะเสียงนี้มันคงจะยังอยู่เมื่อผมตายไปแล้วเสียงจะยังอยู่ เวลานี้ก็ยังมีการป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติมันงงครับเวลาพูดแต่ง,งงงมึนๆสชยตายก็สั่นมันจะเป็นยังไงก็ช่าง,ถ,งถ้าเรื่องธรรมะผมสู้คราวนี้เป็นการตายใหญ่คราวนี้ตายเมื่อปีพศ2 5 0 0รกื่งพุทธการพอดีความจริงผมเคยทราบว่า กึ่งพุทธการไปแล้วพระองค์สมเด็จพระปทีปแก้วสงพยากรว่าหลังจากกึ่งพุทธการไปแล้วพระพุทธศาสนาจะร่วงเรืองอีวาระหนึ่งแล้วก็จะมีพระอริยเจ้ามากคล้ายสมัยพระอ,องค์ยังอยู่ไอปีนั่นก็เป็นการพอดีที่หลวงพอปานสั่งไว้ก่อนตายว่าลิงดำถ้าจะบวชถึง20บพรรษาแล้วจะออกจากวัดบานุโคไป จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าคืนอยู่ที่นี่เจ้าจะไม่ได้ดีจะออกไปจากที่นี้ผมก็จะเป็นคนมีกิเลสความจริงก็ไม่อยากจะออกถ้ามันไม่ป่วยคราวนั้นต้องป่วยจริงๆนอนโรงพยาบาลถึงสองปีและพักฟื้นที่วัดจินโนรถหลังใกล้ๆโรงพยาบาลอีกหนึ่งปี อยู่กับเจ้าอญิ่คุณสุวรรณเวทีไอ้การป่วยคราวนี้ผมเต็มใจออกจากวัดทั้งนี้พ่าอะไรเพระวัดบารมโคเนี่ยก็เป็นวัดที่อยู่มานานแล้วก็ทํางานให้แก่วัดไมาเยอะแต่คนที่พยายามขัดคอ,อก็มีมากฉะนั้นการก้าวหน้าในการบำรุงวัดจึงมีไม่ไม่สมกับที่เราตั้งใจใน่ผลใหญ่ที่ได้รับก็คือว่า เวลาผมป่วยสองปีไม่มีคนบานโคไปเยี่ยมเลยก็มีไปเยี่ยมสองคนเพรว่าไม่มีเลยก็ได้เป็นทายกแต่ว่าการไปแสดงแทนที่จะถามอาการป่วยไข้ไม่สบายกลับไปถามทรัพย์สมบัติที่ผมหาไว้สิ่งนั้นสิ่งนี้ขอเถอะครับผมก็เลยคิดในใจว่าตาบลบานโคนี้ไม่ควรจะหวนกลับไปอีก เราไม่ได้เกลียดคนบารุงโคแต่ว่าท้อใจว่าคนบารุงโคลืมง่ายทางนี้เพราะอะไรเพราะการป่วยกันทัน้งสองปีมาตอนหลังเมื่อเขาเห็นว่าผมมีอะไรเกิดขึ้นมาเขามาหาก็ว่าเขาไม่ทราบว่าผมป่วยขนาดผมป่วยสองปีพักฟื้นหนึ่งปีไม่ทราบถ้าผมกลับจะไปทำอะไรอีกถ้าผมแย่ลงมาเขาคงไม่ทราบตามเดิม ผมคิดว่าคนอย่างเราคนที่เขาไม่ต้องการจะทราบก็เลยไม่ต้องการเฉยๆจะเข้าไปเลยดีกว่าก็ตัดสินใจออกจากวัดโดยไม่เดินลาจากตําแหน่งจเจ้าวาดผมอยากจะให้มันขาดไปเลยก็จะไม่ต้องตั้งอะไรกันอีกไอ้ยศช้างคุณนางพระผมไม่เห็นมันเป็นประโยชน์เป็นไปอะไรก็แค่นั้นแหละแล่ไม่มีความหมาย <c oughs> กระงความว่าหลังจากนั้นเมื่อผมเข้ามาอยู่โรงพยาบาลแค่วันที่สามก็อาการของอาการของการป่วยทางท้องตามเดิมก่อนที่จะเข้าไปป่วยสร้างนนสร้างนี่ความจริงผมรู้ตัวก่อนหน้าสามปีว่าอีกสามปีข้างหน้านี้ผมจะต้องป่วยและต้องนอนโรงพยาบาลจริงๆสองปี แล้วต้องออกมาพักฟื้นภายข้างนอกใกล้ๆโรงพยาบาลอีกหนึ่งปีซึ่งหมอคอยติดตามถามอาการของโอรคไอที่ผมรู้จริงๆผมไม่รู้เองผมรู้จากพระขึ้นไปนรมาสาการท่านท่านก็นบอกว่าอาการต่างๆทั้งหมดงานต่างๆทั้งหมดให้ยักยัก้งทําให้น้อยมันอยากงานมันจะค้างไวอ,อีกสามปีขา้างหน้าเธอจะป่วย อาการป่วยแทนบอกเสร็จผมก็รวบขยายงานหนักขึ้นรวบรัดงานให้มากขึ้นแต่ขยายงานให้มากขึ้นสร้างภายนอกทิ่งคนเขาช่วยพอเสร็จเรียบร้อยผมก็เดินพาลิเข้าโรงพยาบาลมันป่วยแล้วเริ่มป่วยมาแล้วหนึ่งปีพอเข้าโรงพยาบาลหมอก็ต้องบอกว่าต้องนอนโรงพยาบาลผมก็นอนเข้าไปนอนแล้วคืนที่หนึ่ง เวลาประมาณสองทุม่มทั้งอืดทั้งเสียดอย่างหนักทำท่าจะให้ใจไว้ออกผมภาวนาไม่ไหวพวูดนึกในใจร่างกายนี่พังไปไรขอไปอยู่ผมเมื่อนั้นแล้วผมก็พุ่งกำลังใจไปวิมานพรมพว่นนอนที่นั่นสมบับายเช้ามืดผมก็ลงคื <c oughs> นที่สองไล่สองทุม่มอีกนาทีสังทีมันก็เล่นแบบนั้นอีก ผมก็ทำตามเดิมว่มาคืนนี้สามผมนึกว่าคืนนี้ต้องสู้ก่อนข้าศึกจะมาต้องตั้งฐานรับต้องสก,กัดข้าศึกข้าศึกก็คือมรณะภัยแล้วอาจจะตายก็ได้ว่าใจมันไม่ได้ความจริงอตอนก่อนก็พร้อมเสมอแต่พร้อมอย่างสถานเบาคืนนี้เตรียมพร้อมสถานหนักถึงเวลาหนึ่งทุ่มเสร็จ เตรียมไขเตียงในลักษณะนั่งนั่งเพียงสบายแล้วก็ภาวนาทำจิตเป็นสุขผมไม่ใช่ณ์เครียดเพียงปังอย่งชาวบ้านเขาจิตใจเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์และก็สวยสดงามเป็นกรณีพิเศษก็คิดว่าคราวนี้จะตายก็เชิญเถอะตายเมื่อไรก็ช่างฉันจะเกาะชายจีวรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป ไปไหนก็ไปกันแต่ว่ามันไม่ยักจะหนีไปก่อนแปลกแทนที่จะโดดไปเสืยก่อนนีทุกเวทนามันจะมาไม่ยักโดดยามปกติธรรมดาป่วยนิดป่วยหน่อยพ้นโดดแผลไปเลยผมไปนอนเขงอยู่บนวิมานโน่นชั้นพรมผมก็นั่งมองดูร่างกายแล้วมองดูร่างกายนอนก็ได้นั่งก็ได้เห็น ดูว่าถ้ามันหมดลมให้ใจมาอะไรแล้วก็ไม่กลับถ้าไม่หมดลมให้ใจทุกเวทนาคลายตัวเราก็กลับแล้วก็มีบางครั้งในการป่วยใน,นระหว่างกลางๆพอเพรากเรากลังจะสบับายพวกใหนหน่อนเงียบกลับไปปลุกซะนี่เกรงว่าจะตายถ้าเขาปลุกมันก็ต้องลงมาลงมาแล้วถ้าไม่ลงดีก็ไม่เดียวร่างกายไปเผาก็ยุงวาระเราไม่ถึง ก็จะกลายเป็นสัมภเวสีไปวิมานนั่นก็ไม่มีสิทธิ์ถายุขไขไม่ยังไม่ถึงเมื่อลงมาเที่ร่างกายร่างกายก็เจ็บปวดตามเดิมมันเป็นการทรมานกันนี่ความหวังดีของคนง่ทำให้คนที่ป่วยไข้มาสบายมีทุกขเวทนาอย่างนัก <c oughs> แล้วบางคนก็ยืดหยาดยืดหยาดมีอะไรเรื่องมากๆสร้างความรังคานดีไม่ดีก็หลับตายไปเลย หลับตาเปิดจิบลำคายคนพวกนั้นบางทีก็มาน่าสอนอะไรต่ออะไรก็ไม่ราบถึงไม่เป็นเรื่องเป็นราว <c oughs> ไม่ได้มีประโยชน์ตัวเองไม่ได้พบอะไรเลยก็สอนส่งเดชผมลำคายคนพวกนี้จริงๆท่านบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงเลือเพ,พื่อนพิสูจน,น์สมเนรถ้าเวลาผมป่วยเห็นพ้นน้อยเงียบๆมันยังไม่ถึงเวลากินยังไม่ถึงเวลากินยาให้ยาก็กอย่าเพิ่งเรียก ลอยไปตามปกติจิตที่ได้เป็นสุข <c oughs> แต่ผมก็มั่นใจว่าใครจะตึงตังคงความแบบไหนถ้าผมต้องการจิตสบายผมก็สบายก็รวมความว่าวันนั้นตั้งท่าสูงตั้งอารมณ์ตามสบายใจใจทรงอารมณ์เงียบมีความสุขสงัดตามแบบฉบับแต่ไม่ได้เข้าฌานตัวตึงเป่งอย่างเขาทำกัน พอจิตสบายเวลาสองทุ่มตรงเปงนาฬิกาตีพรอเม่นาฬิกาแทนที่ไอตัวอึดมันจะมากลายเป็นเท้าสามสามบดีพรมมาไปสามบดีพรมท่านมาท่านมายิงข้านาผมก็จําได้ผมพบทุกวันทําไมผมจะจําไม่ได้ผมมีความเคารพในท่านผมถือว่าความดีของผมยังไม่เท่าทานไกลทานมาก ทุกวันที่ผมขึ้นไปพบท่านผมไปผมต้องไปหาท่านไปไหว้ท่านก่อนเวลานั้นผมไปต่อไปได้แค่พผมเพราะว่าตำราท่านสอนไม่ดีมาก <c oughs> ท่านบอกว่านิพานมีสภาพศูนย์ในเมื่อนิพานมีสภาพศูนย,นนนนนย์ผมจะไปยังไงมันก็ไปไม่ได้กไปแค่ผมและการตัดการตัดสินใจเพื่อน,นิพานของผมก็ยังไม่มี ผมก็มีความเข้าใจว่าผมต้องปรารถนาพุทธภูมิเป็นปกติแล้วก็ตั้งใจไว้เสมอว่าตายเมื่อไรขอไปอยู่ที่ผมมันมีความสุขดี <c oughs> ที่ว่ามีความสุขก็ไม่มีสาวๆสวยๆเข้าไปกวนถ้าเป็นเทวดาเทวดายำย่อมย่อมเทวดาเด็กๆจะมีบุญน,น้อยคนหนึ่งมีนางฟ้าเป็นบริวารตั้งผ่าน ถ้าบารมีมากกว่านั้นมีบริวารมากกว่านั้นแล้วนางฟ้าก็กสวยสเแล้วเกิดสวยทุกคนถ้าผมเป็นเทวดาเขาอันนี้ใส่เดิมเพราะมันมีอยู่ดีไม่ดีผมก็สถาบันนานางฟ้าก็เป็นชายาสมุทรจะว่ายังไงก็รวมความว่าผมตัดสินใจไปอยู่ผมดีกว่าสงัดเงียบดีก็รวมความว่าเมื่อเท่าสำดีผมท่านมาท่านก็บอกยกมือไหว้ท่านผมไหว้ท่าน ท่านก็บอกว่าคุณสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าทรงต้องการให้ไปพบท่านผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นขอท่านนำหน้าไปทางไหนผมไม่เคยไปผมไม่เห็นพระพุทธเจ้าผม,มเห็นแต่ที่อยู่พระเจ้าผมไม่เคยรู้อัน,นี้เป็นความจริงนี่คนที่มีฌานสมาบัติจะเป็นนึกว่าเห็นนิพพานทุกคนนั้นไม่ได้ไอ้ทีนน่ว่านิพพานศูนย์นเรื่องมันเป็นอย่างนี้ วุได้ชานโลกีไม่เคยเห็นแม้แต่เง,งาพระนิพพานเว้นไว้แต่กําลังใจเวลานั้นจะสะอาดเท่ากําลังใจของประโสดาบันโดยเฉพาะเวลาไม่ตลอดวันแต่เฉพาะเวลาก็สามารถเห็นนิพพานได้ถ้าได้ถ้าหากว่าได้ปัญญายก็สามารถไปนิพพานได้ถ้ากําลังใจสะอาดไม่ท่าประโสดาบันไปไม่ได้แนะ <c oughs> แต่การเข้าเขตอนิพันธ์จริงไม่ใช่กาลังของพระโสดาบันเศกิาคาต้องเป็นกําลังอย่างต่ำคืออนาคามีกําลังเวลานั้นถ้าเทอนาคามีใจด,ดูภาพพระพุทธเจ้าพระรานนิพัน์นไปแล้วจะแสบตาต้องตัดสินใจว่าถ้าร่างกายพังมาไรเขอาอนิพันธ์จุดเดียวเราไม่ต้องการมนุษย์สโลกเทวโลกพมโลกต่อไปเป็นการตัดอวิชชา ถ้าตั้งใจอย่างนี้จะมองก็ได้สบายกกำลังเสมอกันแต่ก็จะพาอเวลาสั้นๆของท่านมีตลอดกาลของเราจะพาอเวลาก็ใช้ได้รวมความท่าสามดีพรมท่านนำหน้าพวกก็ตามท่านแทนที่ท่านเดียพาตรงขึ้นท่านพาไปชมผ่านโน้นตั้งแต่โลกันต์นรกถึงเวจีว่ารุ่ยขมาทุกขุมท่าบายรุ่ยขมาแต่เร็ว เร็วก็ฟังชัดคือมาถึงสวรรค์ตั้งแต่รุกรเทวดาคุณเทวดารุกรเทวดาอากาศเทวดาหมดผ่านพรมทุกชั้นท่านชี้หมดว่าทุกอย่างที่ไหนมีสุขที่ไหนมีทุกอย่างไงอธิบายหมดเราก็เข้าใจอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายยาวแล้วท่านก็นไปถึงพรมท่านสี่หกท่านบอกหน้าที่ของผมมีแค่นี้ต่อไปเป็นวาระของท่านจะต้องไปถามว่าไปทางไหน ก็ชี้ว่าไปจากนี่ไปจากผมท่านที่16ชี้าทางสูงขึ้นผมก็หมดปัญญาการไปตั้งแต่เดิมถึงพมสิบกกำลังผมดีมากพอท่านชี้าทางเห็นทางแล้วก็เปล่าไปพื้นที่ท่านชี้เป็นแก้วผสมทองแพรวพรายยับสวยสดงามคิดว่าแผ่นดินที่นี่ทำไมสวยนัก เรามาตั้งแต่โลก,กันตรกผ่านมนุษย์ผ่านเทวดาผ่านพมไม่มีดินแดนไหนสวยเท่าน,นั้นนี้เลยแต่ว่าการออกจากเขตพร้มที่สกิกลายเป็นคนหมดกำลังเดินโพเพโพเโพกกำลังมันน้อยกว่ากำลังที่ผมพูดอยู่เวลานี้เวลานั้นสซนซัดสนเซจ,จริงๆบางเอิญไม่เท้าก็ไม่มีไปถ้ามีไม่เท้าไปคนจะต้องไม่เท้ายัน เดินไปเดินไปก็ไปชนวัดวัดหนึ่งมีกําแพงสวยสดงามเป็นทองระสมแก้วแต่แพรพรานิยับหน้าสุมบรตูผมขโมยแบบมาทำไว้ที่วัดท่าสูงแลฝวนนาซุมบรตูมาแบบนั้นแต่สวยกว่านี้มากวิจิตพิสดารเยอะที่ทำไว้หยับหยาบแบบแบบฉบับของคนทำแต่ว่าขโมยแบบเขาคร่าวเอามาทำไว้ที่นั่น เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจของผมผมเดินทางไปบริารเ,เห็นซุ้มประตูท่ทรลมต้องยกมือไหวและก็น,นึกถึงซุ้มประตูที่เราเห็นมันนั้นเป็นการเตือนใจใคล้ายๆกว่าเรามองพุทธรูปแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้านั่นเองพอ <c oughs> เข้าไปเห็นแพร่ๆก็ผ่านเข้าไปเวลาจะผ่านซุ้มประตูเห็นพรมยืนอยู่สี่คนพรมนั้งสี่ท่านยกมือไหว ต่ความจริงเวลานั้นไอ้ใจผมไม่แค่พรมแต่ท่านสวยงามเป็นยับเป็นพิเศษจริงๆแพ้วพร้พราเป็นยับความจริงไม่ใช่ผมพระรหันผมไหวท่านท่านก็ไหวผมผมนึกว่าผมไห่พรมคงไม่เป็นไรเวลาไปเวลานั้นร่างกายมันแพรวพราเป็นยับเหมือนกันแต่ผมเข้าใจว่าผมเป็นพรมเพราะความรู้มีแค่พรม เอาเข้าไปแล้วก็ไปเจอวัดเข้าประตูไปไปจอวัดมีอาคารอยู่สามหลังแล้วก็มีหอระฆังเดินไปด้านทิศตะวันออก <c oughs> มีสาะพูรณีมีแท่งแก้วมีต้นไม้แก้วมองไปนะไม่เดินคนเดินรอบๆดูเ่ามันวัดอะไรเนาะเงียบสงัดหาพระสักองค์คนสักคนก็ไม่ได้เข้าใจว่าเป็นวัด เดินอ้อมไปถึงหอระฆังผมก็เลยนั่งบนหอระฆังบนพื้นหมดแรงจริงๆแล้วก็นอนพอนอนแล้วสา,ายตาก็มองไปทางด้านทิศตะวันออกเห็นสมเด็จพระผู้มีพระพาย้า,าวเสด็จเดินมา <c oughs> มีฉับปนันรางศีรสมีขบการสวยสวย,สวยงามมากวันนี้เห็นสวยเป็นกรณีพิเศษแร่พลาเป็นยับ ท่านมาทางด้านที่ตนออก <c oughs> แล้วเดินเข้ามาตอนนั้นไม่มีประตูผมเข้าใจว่าท่านต้องข้ามกำแพงมา <c oughs> แต่พอเดินถึงกำแพงปรากฏก,กำแพงขาดออกย่นเข้าไป,ย,าไปย่นก็อยู่ลักษณะรูปเดิมไม่มีรอยย่นท่านเดินผ่านมาแล้วกำแพงก็ดันเข้าไปติดกันตามเดิมท่านก็เดินมาที่ผม ท่านก็นั่งบนพื้นของหอระฆังที่ผมนอนก็แล้วก็ผมก็ต้องมานั่งข้างล่างผมก็รบ่านมนานท่านถามว่าชาตินี้เธอคิดว่าจะมานิพพานไหมท่านถามแบบนั้นผมก็บอกว่าผมไม่เคยคิดที่จะมานิพพานท่านถามว่าเพราะอะไรท่านบอกว่ากําลังใจของผมไม่เคยคิดถึงเรื่องนิพพานเลย นี่บริการหนึ่งนิพานก็ไม่อยากจะไปเพราะนิพานมีสภาพศูนย์ <c oughs> ไม่มีอะไรเหมือนนักอากาศว่างๆปเปล่าๆผมตั้งใจแค่ผพรมมีเป็นสุขแต่ตั้งาำถามว่าที่นี่เืาเรียกอะไรผมบอกว่าผมไม่รู้จักท่านถามว่าพรมชั้นที่16รู้จักไหมผมก็บอกว่ารู้จัก <c oughs> วลาพรมชั้นที่สิบหกที่ผมมาไหว้ทำสามอดีพรมทุกวันและวันนี้ก็ผ่านพรมท่านที่สิบหกมาท่านถามว่าเลยพรมทั้นที่สิบหกเขาเรียกอะไรผมตอบว่าผมไม่ทราบจะตน,นิพพานก็ไม่ได้นิพพานมันสูงนี่มันก็ไม่มีที่ท่านก็เลยบอกว่านิพพานที่นี่เขาเรียกนิพพานอาคารต่างๆที่ปรากฏขึ้นเพราะสายบุญบาร,รมีที่จะสร้างวิหารฐาน วิหารฐานไว้ในพุทธศาสนาและทําเป็นสาธารณประโยชน์เธอทําไม่มากจึงมีวิมานถึงสามหลังแล้วก็จึงได้มีมีหอระฆังพิเศษและวิมานก็เป็นหลังใหญ่พิเศษมากซึ่งวิมานบริมินิพานนี่หลังใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เคยมีจะมีเฉพาะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ผมก็แปลกใจก็ถามว่าผมผมล่ะทำไมถึงโตขนาดนี้่าอก็บอกว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิมานานอาศัยบุญบาร,รมีที่ปรารถนาพุทธภูมิมาวิมานมันก็ต้องโตเพราะบุญทำไวม,มากเธอก็ถามต่อไปว่าเธอตั้งใจยมนิพพานไหมนั่นว่าทราบว่าที่นี้เป็นนิพพานผมก็บอกไม่เอาไม่ไหวกำลังใจไม่มีมันหมดแรงจริงๆครับ เวลาที่พูดพูดเมื่นคนสังกตายพูดมันหมดแรงจริงๆตอนถามว่าเป็นเพราะอะไรท่านบก็กราบเรียนนะบอกว่าเป็นเพราะกําลังวิปัสสนาญาณไม่พอคือสนใจน้อยสนใจเฉพาะสมถะภาวนาใะวิปัสสนาญาณมีบ้างแต่ว่าก็น้อยเต็มทีสมเด็จพระจินสีก็ทรงตัดใช่แต่ว่าอา้ใจเขาเธอป้อนวิปัสสนาญาณไม่หลายนะ ก่อนจะภาวนาเธอพิจารณาว่าร่างกายเป็นนิจังของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แอนัตานั่นคือวิปัสนาญาณผมพูดย่อๆนะหลวงพ่อปานสอนแนบเนิงกว่านี้แล้วก็ทาก่านกลยในมิตรไม้ขึ้นสิบท่อนท่อนแค่สองบางมากทรงเรียกพระมาเก้าองค์ดูว่าจำได้ว่าหลวงพ่อปานเป็นองค์ที่สาม ถ้าทั้งเก้าองค์นั้นมาก็ยกไม้ขึ้นไหวพระเจ้ายกไม้ขึ้นบาแล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปหมดเก้าองค์หลืออีกหนึ่งท่อน <c oughs> ท่านก็บอกว่าเธอยกผมก็บอกยกไม่ไหวท่านบอกว่านี่เป็นคําสั่งไม่ใช่คาขอร้องในเมื่อคําสั่งนี้ผมถือมันมาตั้งแต่เด็กถ้าท่านแม่ท่านยายหรือใครสั่งผมต้องท,ทําทันที ผมจะไม่ยอมขัดคําสั่งของผู้บังคับบัญชาฉะนั้นผมอยู่โรงเรียนยึงไม่เคยถูกดุถูกดา่าไม่เคยถูกเคยน <c oughs> เพราะคําสั่งของครูต้องเป็นคําสั่งเวลาโตแล้วไปทํางานกับใครก็ไม่เคยมีโทษเพราะการขัดคําสั่งในเมื่อพระเจ้าสั่งยิ่งกว่าผู้นั้นอีกความสําคัญแล้วก็ต้องทําใจมันบอกยกไม่ไหว แต่พอลุกขึ้นมาตั้งท่ายักแย่ยักยันว่าเอา้อยังไงไงก็ลองยกพระจับพับมันเบาวิ่งกระดาษบางๆอีกเวลานี้กําลังใจมาแต่ที่กาลังกายก็มายกไม้ขึ้นบบาเดินปรับปรับปรับแบบทหารตามพระก้าวองค์ไปเดินไปได้ประมาณสากสิเมตรกต่มั้งท่านกระสงเรียกกลับกลับมาก่อนเอาไม้วางแล้วผมก็กราบท่าน ว่าจงกลับลงไปทำวิปัสนาญาณให้เข้มข้นชาตินี้เธอหนึ่งคนละที่จะมาที่นี่ได้ก็กลับทูลถามกำลังใจว่าจะทำนี้วิปัสนาญาณทำยังไงมันบอกมันเป็นของไม่ยากเท่าสัมดีผมชี้ให้ดูแล้วว่านารกขุมไหนมันมีความสุขบาง <c oughs> โอ้โหถามของดี โอ้กราบทูลว่าไม่มีคุมไหนที่ผมชอบเลยผมเข็ดสามปฏิผมก็บอกคุมนี้เธอมากี่ครั้งกี่ครั้งกงบอกไปหมดเลยว่าเข็ดเต็มทีถามว่าเปรตเผ่าไหนมีความสุขบ้างไม่มีอสุรกายกลุ่มไหนมีความสุขมั่งไม่มีสัตติชานประเภทไหนมีความสุขมั่งก็ไม่มีถามว่าเป็นมนุษย์สุขไหมบอกไม่ไหวแล้ว เขตความเป็นมนุษย์เหลือเกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งทําคุณกับใครเหมือนไฟตกน้ำเสมอไม่มีใครรู้คุณการป่วยไข้ไปนสบายทั้งสองสามปีคนก็ยังไม่รู้ว่าป่วยเลยเขาคอยอย่างเดียวเขาก็ต้องการว่าอะไรมันดีบ้างผมเขดความเป็นมนุษย์ท่านถามว่าเทวดาชั้นไหนมีความสุขที่ต้องการบ้างบอกผมก็บอกเข็ต เป็นเทวดาหลายครั้งก็ต้องโดดไปทุกทีท่านถามว่าเป็นพรมชั้นไหนที่มีความต้องการพระบอกพรมชั้นที่สิบว่าการเป็นพรมดีไหมพขาบอกก็ดีไม่มากหมดบุญวาสนามบารมีก็ต้องไปพวกก็โดดไปจากผมจะกลับมาเป็นพรมใหม่ท่านถามว่าถ้าสามารถมรรนได้จะอยู่แต่ตลอดกาลจะพอใจในพรมไหม ผมก็บอกว่าถ้ามานิพนธ์ได้ถ้านิพนธ์มีพื้นที่อย่างนี้ผมไม่อยากไปพรมเพราะอยากปานิพนธ์แล้วก็บอกสั้นๆว่าการใช้วิปัสสนาญาณเพื่อจะมานิพนธ์เอาสั้นๆวันนี้ผมขอพูดสั้นๆอันดับแรกกลังเกียรร่างกายตามความเป็นจริงร่างกายผู้ชายก็ดีร่างกายผู้หญิงก็ดีไม่มีร่างกายไหนสะอาด ผมเห็นชัดร่างกายผู้ชายก็ตามร่างกายผู้หญิงก็ตามไม่มีการส่งสภาพแก่ทุกวันมีแต่ความทุกข์ผมเห็นชัดร่างกายทุกคนต้องมีความป่วยคข้าไม่สบายอันนี้สนัดมากป่วยบ่อย,อยและทุกคนจะต้องตายอันนี้ก็สาบถ้าตายแล้วอารมณ์ชั่วก็ไปอบายภูมิอารมณ์ดีหน่อยเป็นมนุษย์ดีไม่นิดเป็นเทวดาดีไม่นหน่อยเป็นพรหม แต่ก็หมุนกันไปวนกนมาไม่มีความสุขตัดสินใจไว้โดยเฉพาะว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าร่างกายพังอะไรเราขอมานิพนานจงอย่าคิดว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราเธอมาเวลานี้เธอนําร่างกายมาหรือเปล่าก็บอกว่าเปล่าถามนะว่าเวลาที่ไม่ไม่นาร่างกายมาออกจากกายแล้วมีความสุขและความทุกข์ ก็กล่าวทนว่าเวลานี้มีความสุขมากโด <c oughs> <c oughs> ยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพบอ,องค์สมเด็จพระพุทมีพระพ,ระพาเจ้าก็สุขเป็นพิเศษยิ่งไปกว่านั้นเมื่อองสมเด็จพระบรมโลกเชษฐทรงแนะนําว่าที่นี้เป็นนิพพานก็ยิ่งสบายใจมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าที่นี้เป็นที่อยู่ตนเองยิ่งมีความสุขใจมากอยากมาพระเจา,า่คแต่บอกอคำว่าอยากมาให้อยากไว้ตลอดถ้าทํากิจ เพื่อจะมานิพพานให้ได้หนึ่งโลภะความโลภจงอยากลับพมีอีกเวลานี้เธอตัดไปได้แล้วสองโทสะความโกรธของเธอยังมีพยายามตัดราคะความรักเธอระงับมันได้พยายามตัดให้สิน้นและก็โมหะความหลงการคิดว่าเป็นพรมดีจงเลิกเสียเวลานั้นมันติดแค่พรมอย่างเดียว ต้องการมาเฉพาะพระนิพพานโดยโดยเฉพาะอย่างยิง่งนับตางบัตนี้เป็นต้นไปเธอจะมานิพพานได้ทุกขณะจิตที่ต้องการแล้วก็จงมาทุกวันอยู่นั่งนอนให้เป็นสุขแทนวิมานของพรมขึ้นมาแล้วมาอยู่ที่ตรงนี้ที่วิมานนี้หลังไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้บริเวณทั้งหมดเป็นของเธอถ้าเธอต้องการพบแต่ถาคตนนึกเมื่อไรจะมาจะมาถึงเมื่อนั้น นเมื่อองค์สมเด็จพระกวันทรงมีพระหาคุณนาที่คนแบบนั้นก็ชื่นใจและท่านก็ส่งกลับว่าจงกลับไปเข้าร่างเดิมเวลานี้กำลังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลจงเดินไปทุกจุดดูคนทุกคนว่านอนอยู่ที่นั่นมีความสุขหรือความทุกข์ถ้ามีร่างกายอย่างนั้นคนที่นอนที่นั่นมีฐานะทุกฐานะไม่มีใครมีความสุข และเธอจอึงจะลืมทุกเช้ามืดเป็นอย่างน้อยขึ้นมาทุกวันหลังจากนั้นถ้าจัดจิตใจไม่สบายร่างกายเครียดมาพักที่ผ่านละสองสามนาทีทําอย่างนี้ตายเมื่อไรมานิพนานเหมือน,นั้นแล้วสมเด็จพระพุทธกะวันก็ส่งส่งกลับหลังจากนั้นผมแทนที่ผมจะไปไหนผมก็ไปนิพพานผมไม่ไปพรมแล้วผมมั่นใจว่านิพพานมีไม่สูญตามที่เขาว่า นี่ดับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทดับบรรดาเพื่อนพิ์สมณนนีการพูดบันทึกคราวนี้ให้เป็นหนังสือแล้วก็ตอนนี้ขอเป็นการจบหนังสือเล่มที่หนึ่งเล่มหนึ่งมี10บคตเศษแล้วก็เรื่องการตายของผมนี่ยังไม่หมดนี่เป็นการตาตายใหญ่เป็นกรณีพิเศษพบองค์สมเด็จพระรมโลทเกษทรงยืนยันว่าไปนิพพานได้ อลาบรรดาแานพุทธบริษัททั้งหลายเท่าที่ผมพูดมานี่นะอาจจะมีใครบ้างไหมที่กล่าวว่าเป็นการอวดอุิมสนุนรธรรมทำอันยิ่งที่ไม่มีในตนแต่อย่าลืมว่าองค์สมเด็จพระทรศกุลทรงยืนยันกับพระสงฆ์ทั้งหลายว่าโมคลาเป็นลูกของเราเห็นจริงรู้จริงเราพูดตามความเป็นจริงไม่ผิดวินยัย ตอนนี้ไปสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วสําหรับเล่มที่หนึ่งขอเจ็บจบแต่เพียงเทาง่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะบองคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดา่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี